ปัญหาที่เราพบกันมากๆเลยนะคะในปัจจุบันนี้กับเด็กๆของเรานะคะก็คือเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือประนีประนอมกับมนุษย์จริงๆได้สองก็คือในเรื่องของสมาธิเด็กจะมีสมาธิที่สั้นพอสมควรเนื่องจากว่าเขาจะมีชีวิตอยู่กับโลกของไซเบอร์อยู่กับโลกของโซเชียลกันเยอะมากนะคะสามก็คือความมั่นใจค่ะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ในการที่เขาจะได้มาฝึกฝนเพิ่มพูนทักษะต่างๆของเขาในการที่เขาจะได้แสดงออกคอร์สพื้นฐานการแสดงสำหรับเด็กนะคะมีประโยชน์ไม่เฉพาะสำหรับเด็กๆที่ต้องการจะพัฒนาทักษะของตัวเองเพื่อไปเป็นนักแสดงเท่านั้นจะมีประโยชน์สำหรับการไปปรับใช้กับชีวิตจริงค่ะจะทำให้เด็กๆได้ปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆเป็นการปรับจูนในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการคิดการฟังการพูดการตัดสินใจต่างๆการเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากไม่ได้เอาตัวเองเป็น center หรือว่าศูนย์กลางของจักรวาลนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของสมาธิเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยจะอยู่กับโซเชียลเยอะอยู่กับอินเทอร์เน็ตอยู่กับเกมการที่เขาได้พักกิจกรรมตรงนั้นแล้วมาอยู่ในห้องที่เราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงร่วมกันเขาจะได้เบรกจากมือถือจากเกมจากโซเชียลแล้วก็ได้มาทดลองกระบวนการต่างๆโดยใช้ร่างกายจิตใจและก็ความคิดของเขาเป็นเครื่องมือหลักนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิที่ดีขึ้นโฟกัสได้ถูกจุดขึ้นรวมถึงการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้เขามีความมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยการที่เขาได้มาเรียนคอร์สนี้นะคะไม่ใช่แค่เขาจะได้มารับทักษะต่างๆไปเท่านั้นแต่มันยังเป็นที่ที่ทำให้เขาได้แสดงออกความสามารถความคิดสร้างสรรค์ให้เขาได้สื่อสารกับเสียงภายในตัวของเขาจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยังสามารถที่จะแชร์สิ่งเหล่านี้กับลูกๆได้อีกเช่นกันค่ะ